รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับมาเช่นเคยค่ะในรายการ Update Thailand ค่ะคุณผู้ชม ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่เขตลาดกระบังกรุงเทพนั่นเองค่ะแหมที่เห็นบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ ที่นี่ก็คือตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวเฉพาะแค่ตลาดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปสัมผัสถึงชุมชนเก่าหัวตะเข้ที่นี่ ที่เขาใช้คำว่าเก่า เนื่องจากว่าชุมชนที่นี่นะคะเขามีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีกันแล้วค่ะ ส่วนคำว่าตะเข้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามาจากคำว่าจระเข้นั่นเองค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้จระเข้ชุกชุมมากเลยนะคะ แต่พอมองไปแล้วไม่เจอแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกกินไปแล้ว นี่กินไปเองล้อเล่นนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะถ้างั้นเอาเป็นว่าที่พูดกันมาทั้งหมดนะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวตามมาเข้าไปทางด้านใน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมค่ะสำหรับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เราต้องการ์ดไม่ตกนะคะ ยังไงก็พกหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยแล้วก็สวมใส่ทุกครั้งเวลาออกจากบ้านหรือว่ามาในที่ชุมชนแบบนี้นั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าคุณผู้ชมตามมาเข้าไปทางด้านในค่ะ ใส่ก่อนใส่ก่อน
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ในขณะที่พอลงมาจากสะพานแล้วค่ะเลี้ยวขวามาค่ะสองข้างทางเนี่ยมีความเป็นไม้จริงๆอ่ะคือมันเก่ามาก แต่ว่ามันเป็นกลิ่นอายของความโบราณถ้าย้อนกลับไปสำหรับคนยุคสัก แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นไปอีกนะคะเขาก็จะคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะเพราะว่าอย่างตัวอาคารทางด้านซ้ายมือของมะเนี่ยนะคะคุณผู้ชม อ่า ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาไว้เป็นที่ขายของ แล้วก็ยังมีชั้นสองด้วยนะคะ แต่ที่ชอบก็คือร้านฝั่งขวามือทั้งหมดเนี้ยค่ะ จะติดกับคลองนะคะ พออยู่กับคลองเนี่ยคุณผู้ชม ลมพัดแบบเย็นมากเลย แล้วก็แสงอะสวยมาก ใครที่อยากจะได้แสงสวยๆนะคะ มาแนะนำค่ะว่าให้มาสายๆหน่อยนะคะ เอาสักประมาณ เจ็ดแปดโมงเนี่ยแสงกำลังสวยเลย แต่ว่าตอนนี้ที่มาเริ่มเข้ามาเริ่มได้กลิ่นอาหารแล้วค่ะ กลิ่นน้ำซุปมาเตะๆจมูกแล้ว โอ้โห บ้านสวยมากเลยอะ ข้าวมันไก่ทำเหมือนจะกินเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเลือกของกิน แต่ว่าตอนนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะคะ ดูสิ อยากเข้าไปอยู่จังเลย
คุณผู้ชมคะ เมื่อเรามาเที่ยวที่ชุมชนหัวตะเข้ เราจะรู้จักชุมชนนี้ได้แบบรู้ลึกรู้จริง เราต้องมีผู้รู้ในชุมชนมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการขับเคลื่อนและฟื้นฟูชุมชนแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวา และคลึกครื้นอีกครั้ง ชุมชนนี้จะมีที่มาอย่างไร ไปพูดคุยกับปราชญ์ชุมชนท่านนี้กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าชุมชนแห่งนี้ถ้าเราเข้าไปอ่านข้อมูลนะคะก็จะเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นมาว่าเป็นชุมชนที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี แล้วก็ได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่สำคัญนะโดยเฉพาะกับคนกรุงที่ชื่นชอบอะไรที่แบบเก่าๆหน่อยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยความเป็นมาที่ลึกกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะหาได้ไม่ค่อยเจอดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกับป้าอ้อยค่ะ ซึ่งป้าอ้อยเองก็จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะคะ สวัสดีค่ะป้าอ้อยคะที่หนูอ่านข้อมูลมาคร่าวๆชุมชนแห่งนี้มีอายุมากกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อย ปีถูกต้องไหมคะแต่ว่าแต่ว่าทีนี้กว่าที่จะผ่านในแต่ละระยะเวลาจนกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแบบนี้นี่ผ่านอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ก็ต้องบอกว่าผ่าน ผ่านจากจุดที่รุ่งเรืองนะคะ
ค่ะ
รุ่งเรืองมากก็คือเราเหมือนศูนย์การค้าขนาด เรียกว่าขนาดที่ ขนาดย่อมที่สำคัญของชานเมือง มีตลาดสองฝั่ง ซึ่งมีทั้งทุกอย่าง
ค่ะ
ร้านเทเลอร์ ร้านย้อมผ้า ร้านขายยาจีนยาไทย ร้านขายทองนะคะ
อืม
เอ่อ คลินิกหมอ
ค่ะ
มีทุกอย่างครบ
ครบ
นะคะ แล้ววันหนึ่งไฟก็ไหม้นะคะ จริงๆตลาดฝั่งโน้นเนี่ยไฟไหม้ใหญ่สองครั้ง
อืม
นะคะ ตอนที่ป้ามาอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆเลยปหกเนี่ย ตอนนั้นสิบขวบเนี่ยจำได้ว่า
ค่ะ
เอ่อ ไหม้ไปแล้วหนหนึ่งนะคะ
อืมอืม
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง แล้วก็เมื่อ สองห้าสามเจ็ด ไหม้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการไหม้ในครั้งนี้เนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียนะคะ
อืม
จากยุคที่รุ่งเรืองของเราเนี่ยก็หายไปนะคะ
อืม
ก็กลายเป็นตลาดที่ค่อยๆไม่มีชีวิต
อ
นะคะ เพราะว่าผู้คืนต้องย้ายออก
ม
และขณะเดียวกันส่งผลกระทบต่อตลาดฝั่งเราที่เราทำการฟื้นฟูนะคะแต่แล้วพอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตลาดเราก็เริ่มอยู่ในจุดที่เรียกว่า สองห้าห้าศูนย์ เนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าตลาดตาย
ค่ะ
นะคะก็จากที่ค่อยๆผอมลงก็ตายเลย
ตายเลย อืม
นะคะค่อยๆ หมดชีวิตหมดวิญญาณลงไปเรื่อยๆก็กลายเป็นเหลือร้านค้าน้อยมากร้านบ้านส่วนใหญ่ปิดกลายเป็นห้องแถวเช่าราคาถูกนะคะของแรงงานต่างชาติซึ่งมันก็เกิดสภาพทรุดโทรมเอ่อไม่มีการซ่อมแซมผุพังหมาเต็มหมาก็เหงาๆคนก็หงอยๆไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะเดินมาแล้วมัน
ค่ะ อืม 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 มันดูแบบไม่มีชีวิตชีวา
เราเคยเห็นภาพใช่เราเคยเห็นภาพที่มันคึกคักมันก็หายไปนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสองห้าห้าศูนย์ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เริ่มมีกระแสตลาดน้ำนะคะจากที่ต่างๆช่วงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างทำให้คนในบ้านเราเนี่ยรู้สึกมีความหวังนะคะเพราะว่ามีคนเข้ามาดูพาคนบ้านเราไปดูงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็เห็นตลาดน้ำหลายๆที่เริ่มค่อยๆเกิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ตลาดบ้านเราอ่ะคนเข้ามาดูแล้วไม่มีใครทำนะคะ
อืม ๆ
จนกระทั่งเอ่อเราลองทดลองทำขึ้นมาในสอง
อืม
ในช่วงของปีสองห้าห้าศูนย์เนาะสองห้าห้าหนึ่งนะคะ
อืม
ก็ทดลองทำขึ้นมาจนกระทั่งเอ่อเดินมาถึงวันนี้ก็สิบกว่าปีนะคะสิบกว่าปีที่เดินทางมาถึงก็ค่อยๆปลุกนะคะคนที่นี่ก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ตลาดเรามีชีวิตชีวา
อืม ค่ะ
กลับคืนฟื้นชีพขึ้นมาได้ค่ะ
อืม อืม เราใช้ระยะเวลานานไหมคะ กว่าที่เราจะรวมชุมชนได้ว่า เอ๊ะ เรามาร่วมกันทำ
อืมก็ค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะสิบกว่าปีที่ที่ที่บอกอะปีนี้ก็เท่ากับเป็นปีที่สิบสามนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ๆอืมๆ อืม
ที่ที่กลุ่มชุมชนคนรักหัวตะเข้ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ไม่เฉพาะคนในก็คือมีอาจจะมีเพื่อนบ้านที่เป็นสถาบันการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในชุมชนนะคะมีอะไรช่างศิลป์ที่อยู่ที่อยู่ในชุมชนด้วยกันนะคะก็เป็นแหล่งผลิตงานศิลปะมีตัวของเทคโนพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็จะเป็นสถาบันอุดมศึกษาขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เราแล้วก็ได้ส่งต่อหรือว่าต่อยอดผลงานซึ่งกันและกันนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ทางทางสจลหรือว่าทางสถาบันต่างๆก็มาช่วยกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมๆ
จนกระทั่งเกิดมาถึงเดินมาถึงวันนี้
ค่ะ
เราใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือนะคะในการฟื้นฟูชุมชนแต่เราไม่ได้วางเป้าหมายว่าเราจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแบบที่ที่คนอื่นเป็นนะคะเพราะนั้นมันอาจจะมีความต่างอยู่บ้างนะคะตรงนี้เพราะนั้นบรรยากาศสิ่งต่างๆที่ที่เรารู้สึกว่าเอ่อมันมีเสน่ห์เฉพาะตัวของมันมันมีอัตลักษณ์ของมันเนี่ยเราอยากให้คงอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเราเดินไปในตลาดทุกตลาดตลาดน้ำทุกแห่งมันมีภาพที่แยกกันไม่ออกว่านี่คือหัวตะเข้นี่คือที่ไหนที่ไหนเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่นะคะแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเนี่ยจะมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์มีคุณค่ามีรากเหง้านะคะซึ่งเราคิดว่าแต่ละชุมชนถ้าสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกมาผ่านผ่านอะไรก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ป้าคิดว่า ถ้ามันมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์แล้วเนี่ยมันทำให้แต่ละชุมชนมีความต่างชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเสน่ห์ของที่นั้นนะคะขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ว่าเราสร้างเสน่ห์เพื่อให้ให้คนที่มาประทับใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดป้าคิดว่าคือการสร้างจิตสำนึกร่วม
อืม
ของคนในชุมชน ให้เขารักและหวงแหนในสิ่งที่มันเคยเป็นเคยมีนะคะ
ค่ะ อืม ๆ
เรายังเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเดินผ่านมานะคะแล้วก็รักษามันไว้เพื่อที่จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่า
อืม อืม
การเผยแพร่องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของเล่นพื้นบ้านอย่างว่าว
ค่ะ
เรื่องของการต่อเรือจิ๋วที่ใช้ภูมิปัญญาของคนต่อเรือ ที่เขาใส่ชีวิตจิตใจลงไปในการต่อเรือ
จริง ๆเลยใช่ไหมคะ? อื
นะคะหรือการทำขนมไทยที่มาจากประสบการณ์ของคนที่นี่ที่จริงๆไม่ใช่เฉพาะที่เห็นนะคะ
ม ค่ะ อืม
แทบทุกร้านลองเดินดูเขาจะมีอะไรอะทำขนมเก่ง
ค่ะ อืม
มีความสามารถที่เยอะแยะ
ค่ะ
นะคะป้าก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ประกอบกันเนี่ยเราต้องรักษาไว้แล้วก็เผยแพร่
อืมๆ อยากให้ป้าอ้อยพูดถึงสถานที่ตรงนี้สักนิดหนึ่ง เข้ามาเป็นบรรยากาศแบบไม้มากเลย แล้วก็เห็นอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
วินเทจ ค่ะ
ตัวน้องม้าเองคือเราที่บ้านเราก็ไม่ได้ทำนาเราก็เลยไม่รู้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ?
เขาเรียกว่าโรงรหัส
โรงรหัส
โรงรหัสหัดดอเด็กนะคะก็คือรหัสวิทน้ำเข้านานะคะก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรามีโรงไม้สิบกว่าโรงโรงไม้นอกจากขายไม้แล้วซึ่งไม้ก็จะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างที่สำคัญของคนริมคลองคนท้องนานะคะ
อืม อืม ค่ะ
แต่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็คือการต่อเรือ
ค่ะ
การทำรหัสวิทน้ำเข้านานะคะ
อืม
อันนี้ที่เราเห็นเนี่ย
ใหญ่ใหญ่มากเลย
คือรหัสวิทน้ำเข้านานะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ทำตัวอย่างไว้ให้เห็น
อืม ค่ะ
ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่นี่ก็ผลิตเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญ
อืม
เป็นโรงรหัสโรงสุดท้ายที่ปิดตัวลงเศษไม้ในสมัยก่อนที่เราทำเรือหรือทำรหัสเนี่ยจะเป็นไม้สัก
ค่ะ อืม
ไม้เนื้อแข็งปรากฏว่าอยู่กับดินเนี่ยไม่มีผุพังนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้างฝาด้านหลังเนี่ย
อืมๆ ด้านหลังเนี่ยใช่ไหมคะ?
ฉากเหล่านี้คือเศษไม้ชิ้นเล็กๆที่เป็นส่วนประกอบของรหัสค่ะ
อื ม อ๋อแล้วก็มาแปะ
แต่ว่าไม่ได้ทิ้งเลยใช่
ๆ ๆสวยงามมากเลยค่ะ
คุณเอที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็นำมาแต่ง
อืม
นะคะ ยังคงกลิ่นอายของอดีตนะคะที่ที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า
อืมใช่ค่ะ อืม
ให้เห็นว่ารหัสมันทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากไม้ต่างๆที่มาประกอบกันก็เจ้าของก็ได้ใช้ไม้เก่า
ค่ะ อืม
นะคะในการสร้างเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาที่นี่ปั๊บมันก็จะรู้สึกเย็นแล้วก็รู้สึกถึงอดีตนะคะ
อืม
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมที่เนี่ยสวยมากเลย เพราะว่าไม่ใช่มีเพียงแค่เฉพาะชั้น หนึ่ง นะ ชั้นบนก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะคาเฟ
ค่ะ
แล้วก็เป็นร้านอาหารเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
ก็
ค่ะ
ค่ะก็แทรกนิดนึงนะคะก็ตรงนี้จะเป็นพี่เอเขาอยากให้เป็นพื้นที่ศิลปะพื้นที่สร้างสรรค์คือบางครั้งก็จะแสดงผลงานศิลปะหาของศิลปินต่างๆนะคะก็แสดงไปหลายงานแล้วแม้กระทั่ง
ได้เลยค่ะ อืม งานทางด้านหน้าอ้อ อืม
จัดงานรักดอกที่โด่งดังที่ผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นเรือที่ตกแต่งดอกไม้สีม่วงถ้าเราจำได้นะคะในรักดอกที่เป็นเป็นไวรัลอยู่ในโลกของโซเชียลก็จะใช้ทำหน้าที่หลายๆเรื่อง
ค่ะ อืม ๆอืม ๆ อืม
นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม นี่คือกลิ่นอายของความเก่าโบราณ ใครอยากจะสัมผัสนะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยนะคุณผู้ชมว่า นอกจากว่าคุณจะได้ เอ่อ อาหารอร่อย แล้วก็ได้ชมงานศิลปะ อย่าลืมแต่งชุดมาเอาให้เวอร์วังไปเลย จริง ๆค่ะ
ค่ะ
ต้องแต่งเวอร์วังนะคะ เพราะว่าในแต่ละจุดที่เดินเข้ามานี่คือแบบว่าถ่ายรูปได้ทุกจุดจริง ๆ นะคะ ดังนั้นก็ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณป้าอ้อยเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะนำพวกเราเนี่ยไปสู่ที่บ้านต้นมะขามด้วย
ค่ะ
จะได้ไปทำกิจกรรมกันต่อนะคะขอบคุณมากเลยค่ะป้าอ้อย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชม ตอนแรกนึกว่าตัวเองอะกินจระเข้ไปแล้ว แต่มีจระเข้อยู่นี่นะคะ ล้อเล่นนะคะ ก็ที่เนี่ยพอเดินเข้ามานะคะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูชุมชนแล้วก็ไปทำกิจกรรมกัน แล้วก็จะเห็นภาพเป็นภาพกราฟฟิตี้ที่อยู่ตรงกำแพงให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการทำขนมไทยนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่หนาเขาก็กำลังทำอยู่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเหมือนเรามากวนเขายังไงก็ไม่รู้ แต่เราก็จะกวนอยู่นะคะ พี่หนาอันนี้เขาเรียกว่าขนม
ข้าวต้มคลุกค่ะ หรือข้าวต้มจิ้ม
เขา ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่นี่จริงๆมีความพิเศษกว่าที่อื่นๆยังไงอะ
ตลาด ค่ะ ที่นี่ ม เราจะใช้ข้าวสารห่อ เราจะไม่ใช้ข้าวเหนียวมูน ที่อื่นเขาจะเป็นข้าวเหนียวมูนสำเร็จ
อ๋อใช่ค่ะ
เราใช้ข้าวสารห่อเลย แล้วก็แช่ด้วยน้ำใบเตย
อ๋อ
ค่ะ
ข้าวสารแล้วมันจะอยู่เกาะตัวแน่นได้ยังไงอะพี่หรือว่าอะไรมัด
ข้าวเหนียว มัด เรามัดไงคะ ต้องมามัดเป็นแบบนี้
มัดแล้วก็เอาไปต้มอืม
ไปต้ม ค่ะ ต้มต้มเดือดแล้วก็แช่น้ำสุกแล้วเราต้องแช่น้ำข้ามคืน
อ๋อ แช่น้ำข้ามคืนเลยเหรอคะ
ค่ะ เพื่อที่มันจะเหนียวนุ่ม
อันนี้ก็คือ อันนี้คือแช่ตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้นี่คือตัวกล้วยแดงมาก อันนี้เราใช้เป็นกล้วย
ค่ะ กล้วยน้ำว้าเอ่อ
กล้วยน้ำว้า ความสุกของมันขนาดไหนคะ
สุกกระดังงา กลีบกระดังงาค่ะ ไม่ ไม่ ไม่สุกไป แล้วก็ไม่ ไม่งอมไปไม่ห่ามค่ะ
อ๋อ เนี่ยสีสวยมากเลยอะคุณผู้ชมแบบเป็นกลีบๆเลยอะ
ค่ะ แล้วใช้กล้วยใช่ค่ะ กล้วย แล้วก็ไปคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่เราเตรียม
อันนี้ มะพร้าวทึนทึกนี่นะคะ
ใช่ค่ะ ลักษณะอย่างงี้
นี่เดี๋ยวเราจะให้
ไม่อ่อนไม่แก่
เราจะให้ทางของพี่หนาหั่นให้เราดูนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้นี่คือ อ่า ถ้านักท่องเที่ยวมา นอกจากว่าเราจะมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ซื้อกลับไปทานได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ กลิ่นของไอ้ใบตองนี่ก็จะ
มีส่วนถ้าใช้ตองสดนะคะตองสด
จะ อ
ๆ ตอืงเขียวเลยเนี่ย
ม
มันก็จะไปดันกับเตย
ค่ะ อืม
ให้ออกมาสวย อ๋อ อันนี้ข้าวเหนียวน้อย
แล้วอย่างงี้เราต้องใส่ตัวน้ำตาลทานด้วยเหมือนทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ คลุกกับมะพร้าว แล้วก็ใช้น้ำตาล ค่ะ
อืม
ลองทานได้นะคะ
ก็ไหนๆพี่หนาก็เปิดโอกาสให้เราขนาดนี้นะคะว่าชิมได้ ดังนั้นเราก็
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เป็นการไม่เสียเวลาเราก็ต้องชิมนะคะ
ค่ะ
หนู หนู หนูจะต้องคลุกก่อนใช่ไหมคะพี่หนา
ได้ค่ะ
คลุกมะพร้าวก่อน
ค่ะ
ความที่กล้วยมันสีนี้เพราะว่าเกิดจากการต้มด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันเกิดจากอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้ม แล้วการใส่ไฟ การดู จะต้องควบคู่กันน่ะค่ะ
อืม ต้มนานไหมคะ พอเวลาเราห่อเสร็จแล้วเราไปลงหม้ออย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ที่ระยะเวลาอะค่ะว่า เราต้องการกล้วยแดงแค่ไหน ข้าวเหนียวสุกแค่ไหนอะค่ะ
อื ม แปลว่ายิ่ง ยิ่งนานก็ยิ่งแดงอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราต้องดูข้าวเหนียวด้วยอะค่ะ ดูข้าวเหนียวเป็นหลักถ้าเจอข้าวเหนียวใหม่
อืม
มันก็จะ จะ จะนึ่งนานไม่ได้มันจะเละ
อืม จะบอกว่าจริงๆอะ อันเนี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องใส่ไอ้น้ำตาลเลย
จะหวานกล้วย
เพราะมันเป็นความหวานกล้วย
ใช่ค่ะ มันจะหวานกล้วย
อืม
เพราะเราใช้กล้วย กล้วย กล้วยน้ำว้าบ้านนะคะ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นอีก อีกหนึ่งของเด็ดของที่นี่นะคะ ที่เขาใช้เป็นข้าวเหนียว แต่ว่าไม่ใช่ข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็ อ่า เน้นในเรื่องของ ของ อ่า ในเรื่องของวัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งทั้งหมดเลยนะคะ
วัตถุดิบ ใช่ค่ะ
ความเขียวก็เกิดจากใบตอง เอ๊ย
ใบเตย <chuckles> ใช้ใบเตย
ใบเตย <chuckles> กลิ่นหอมๆนะคะ ก็จะมีทั้งใบเตยแล้วก็ใบตองด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้อง อ่า รบกวนให้พี่นานะคะ เป็นครูสอนในการที่จะตัดขนมนะคะ แล้วก็จะลองวางในลักษณะว่าพร้อมขาย
ค่ะ วาง ค่ะ
ดูซิว่าจะเป็นแม่ค้ากับเขาได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช้มีดเลยค่ะ
อ่าใช้มีดเลยนะคะ
ค่ะ
มีดใช้เป็นพวกประมาณประเภทมีดสเต็กอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่
อ๋อ แล้วหนูจะต้อง
ตัด
ความ
ประมาณกว้าง
ความ ข้อหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะคะ ฟึบ
มันจะเหนียวหน่อย
หนูก็วางได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่ในมะพร้าวได้เลยค่ะ
ก็ที่หั่นมาก็จะหั่นตามความหิวของตัวเองนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่ไปเลยจ้า
อืม
ก็พี่หนาก็คือขาดทุนไปเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
<chuckles>
เวลาที่เราหั่นไปได้สักครั้งสองครั้ง เราก็ต้องเอามีดเอาไปชุบน้ำนะคะ อุ๊ย จริงด้วย พอชุบน้ำแล้วมันโอเคขึ้นมากเลยอะ ว้า สวยงามมาก เหมือนหน้าตาคนหั่นเลยค่ะ พี่หนายิ้มแห้ง
ค่ะ ใช้ได้ <chuckles> ใช้ได้ค่ะ
ๆ <laughs> สวย นี่
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วหนูก็มาคลุก
คลุกมะพร้าว แล้วก็ใส่กระทงค่ะ
คลุกมะพร้าว
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังคลุกนะคะ คลุกข้าวโพด เอ้ย ไม่ใช่ข้าวโพดนะคะ มะพร้าวค่ะ เสร็จแล้วก็วาง เปลี่ยนจากคลุกเป็นเชฟได้ไหมคะ
อือฮึ
เป็น อ๋อ ด้านนี้นะคะเชฟ
ค่ะ
เชฟ มา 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 เชฟ มา ไม่ เชฟ อ๋อ ขอโทษค่ะพี่หนา
คนทำอาหารต้องมีอารมณ์สุนทรีย์ใช่
ใช่ไหมคะต้องใช่ อาหารจะได้อร่อยนะคะ
<chuckles> อืม โอเค
นี่อุ๊ย สวยงามมากเลย เหมือนหน้าตาเลยนะคะ
อืม
อ่านี่เติมนิดนึงนะคะ
มะพร้าวโรยค่ะ อือฮึ
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พร้อมในการที่จะวางจำหน่ายแล้วนะคะ นี่ ของคนสวยตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเตรียมช้อนกับน้ำตาลไว้ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่นี่เขาก็เปลี่ยนจากพวกถ้วยโฟมพลาสติกต่างๆ ก็ใช้เป็นใบตองแทนนะคะ พร้อมขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าเราวางอยู่หน้าร้านเฉยๆอ่ะ คนอาจจะไม่ซื้อค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่ชุมชนกันนะคะ ข้าวต้ม ข้าวต้มคลุกไหมคะ ข้าวต้มคลุกไหมคะ ยี่สิบ เอาน้องบอกไม่เอา ข้าวต้มคลุกไหมคะ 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 ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ทุกคนหนีมาหมดเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมลีลาการทำขนมและการเป็นแม่ค้าของม้า พอจะไปวัดไปวาได้หรือเปล่าคะ ต้องบอกเลยว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอนล่ะค่ะ แต่ที่ชุมชนหัวตะเข้แห่งนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีอีกหลายกิจกรรมให้เราได้ลองทำ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมในตอนหน้าได้เลยค่ะ